ในค่ำคืนที่สามีไม่อยู่ คุณนายพิมพาจึงตัดสินใจเธอจะไปหาเจ้าดำคนสวนในกระท่อมเล็กๆ เพื่อปลดปล่อยความปรารถนา คุณนายพิมพาได้ในสิ่งที่ต้องการ ส่วนเจ้าดำก็ทำให้ทั้งคืน จนคุณนายต้องร้องขอชีวิตพอแล้ว
เรื่องของคุณนายพิมพา คุณนายพิมพาสวยมากเลยนะคะ สวยแบบที่ใครๆก็ต้องเหลียวมอง อายุประมาณสี่สิบต้นๆ แต่ยังดูเหมือนสามสิบปลายๆ แต่ชีวิตคู่กับผู้กำกับธนิน มันเหมือนแก้วที่ร้าวแล้ว แตกไปแล้ว ผู้กำกับธนินน่ะ ดีทุกอย่างค่ะ เป็นคนดี สุภาพ ให้เกียรติ แต่ติดอย่างเดียว นกเขาไม่ขัน
จุกรู
เช้าวันหนึ่ง คุณนายพิมพานั่งอยู่หน้ากระจก ให้สาวใช้ช่วยแต่งหน้า คุณนายพิมพาถอนหายใจออกมา เหนื่อยใจจัง แม่นิ่ม เป็นอะไรไปคะ คุณนาย คุณท่านน่ะสิ ไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่เป็นผู้กำกับ งานหนัก พักผ่อนน้อย สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเลย คุณท่านก็อายุเยอะแล้วนี่คะ คุณนาย ต้องทำใจบ้าง คุณนายพิมพาหันไปมองหน้าแม่นิ่ม ไม่ใช่เรื่องอายุหรอก แม่นิ่ม มัน มัน เป็นเรื่องอย่างว่า แม่นิ่มเงียบไป แต่ก็เข้าใจดี คุณนายคะ แต่คุณนายยังสาว ยังสวย ถ้ามัน เป็นแบบนี้ มันก็ไม่แฟร์กับคุณนายนะคะ แล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่า แม่นิ่ม ในบ้านหลังนี้ มันก็มีแต่ชายแก่ๆคนแก่ๆ มีแค่คนขับรถ คนสวน ที่แก่งำเหงือก ทั้งนั้นเลย คุณนายพิมพาพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย แต่แล้ว สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็น เจ้าดำ ลูกชายคนสวน ที่กำลังก้มๆเงยๆ รดน้ำต้นไม้อยู่ข้างนอก เจ้าดำตัวดำๆ แต่ดูแข็งแรง แม่นิ่ม ดูเจ้าดำสิ มันดูแข็งแรงดีนะ แม่นิ่มมองตามสายตาของคุณนายพิมพา แล้วยิ้มยิ้ม ค่ะคุณนาย เพิ่งมาจากบ้านนอกย้ายมาอยู่ที่เรา ตัวดำ แต่ดูแข็งแรง คุณนายพิมพาหัวใจเต้นแรง เหมือนมันถูกสะกด ด้วยสายตาที่เธอมองเจ้าดำ จนวันนั้น ที่เจ้าดำ ลูกชายคนสวน กลับมา คุณนายครับ พ่อผมให้เอาตะไคร้มาให้ครับ เขาบอกว่ามันจะช่วยให้สดชื่น เจ้าดำตัวดำๆ ยืนถือตะไคร้ มันมองมาที่คุณนายพิมพา สายตาของมัน มันไม่เหมือนใคร มันดู ตรงไปตรงมา เหมือนกับตะไคร้ที่อยู่ในมือมัน เอามาวางไว้ตรงนี้แหละ ดำ ขอบใจนะ คุณนายพิมพามองไปที่มัน ทำงานเหนื่อยไหม ดำ ไม่เหนื่อยหรอกครับ คุณนาย ผม สบายสบาย เจ้าดำพูด แต่สายตาของมันยังคงมองคุณนายพิมพา ไม่ลดละวาดศอก จนวันนั้น คุณนายพิมพาตั้งใจใส่ชุดนอนผ้าซาตินเบาบาง สีดำ เธอเดินออกไป ที่สวน เจ้าดำกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ คุณนาย มาทำอะไรตรงนี้ครับ ฉัน อยากสูดอากาศนะ ดำ คุณนายพิมพาพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวล เจ้าดำเงยหน้าขึ้นมามอง สายตาของมัน มันจ้องไปที่คุณนายพิมพา จ้องแบบไม่ลดละ เจ้าดำรู้สึกได้ถึงความร้อน ที่มันถูกส่งมาจากร่างกายของคุณนายพิมพา สวยจังเลยนะครับ คุณนาย เจ้าดำพูดด้วยเสียงแหบพร่า อะไรสวย ดำ ทุกอย่างเลยครับ คุณนาย คุณนายพิมพายิ้ม แล้วเธอ คิดยังไงกับฉัน เจ้าดำก้มหน้าลง แต่ก็รีบเงยขึ้นมา ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี แต่ผมอยากให้คุณนาย มีความสุข ตกเย็น คุณผู้กำกับธนินกลับมาถึงบ้าน พิมพา คืนนี้พี่จะไปสังสรรค์กับเพื่อนๆที่สมาคมนะ คงจะกลับเช้า คุณนายพิมพายิ้มกริ่ม แต่ในใจ เธอรู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก ค่ะ คุณพี่ ดื่มได้แต่อย่าดื่มเยอะนะคะ ขับรถระวังด้วย ไม่ต้องห่วง พี่ไปกับคนขับรถ งั้น พิมจะรอคุณพี่กลับมานะคะ คุณผู้กำกับเดินออกไปจากบ้าน คุณนายพิมพาเดินไปที่ห้องนั่งเล่น มองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นเจ้าดำกำลังเก็บอุปกรณ์ทำสวน คุณนายพิมพาตัดสินใจ คืนนี้ เธอจะไม่นอน เธอยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่ได้ยิ้มมานานแล้ว ในหัวของเธอ ตอนนี้มีแต่ภาพของเจ้าดำ เจ้าดำ ผู้ชายคนเดียวในบ้านนี้ ที่ยังหนุ่ม ยังแข็งแรง เธอตั้งใจที่จะให้คืนนี้ มันเป็นคืนของเธอ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วโทรหาแม่นิ่ม แม่นิ่ม คืนนี้ เอาไวน์ขวดที่ฉันชอบ มาให้ฉันที่ห้องนั่งเล่นนะ ค่ะ คุณนาย คุณนายพิมพาวางสาย แล้วเดินไปหยิบแก้วไวน์มาสองใบ วางไว้ที่โต๊ะ เธอจิบไวน์ไป พลางมองออกไปนอกหน้าต่าง มองไปที่กระท่อมของเจ้าดำ คืนนี้ เธอจะรอก่อน รอจนดึก และเมื่อทุกคนในบ้านหลับหมดแล้ว เธอจะเริ่มแผนการ แผนการที่ถูกวางไว้ อย่างแยบยลและเร่าร้อน เจ้าดำ เธอจะได้รู้ ว่าผู้หญิงที่ถูกละเลย มันร้อนแรงแค่ไหน เวลาผ่านไป จนดึกสงัด คุณนายพิมพาอยู่ในห้องนั่งเล่นคนเดียว แสงไฟสลัวสลัวไวน์ในแก้ว หมดไปแล้ว เธอเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไป กระท่อมของเจ้าดำ ยังมีไฟเปิดอยู่ คุณนายพิมพาตัดสินใจ เธอก้าวเท้าเดินออกไป เดินไปที่กระท่อมของเจ้าดำ เธอเคาะประตู เจ้าดำเปิดประตูออกมา มันดูตกใจมาก คุณนาย มาทำอะไรที่นี่ครับ ฉัน แค่ อยากดื่มไวน์กับเธอ ดำ เจ้าดำไม่พูดอะไร แต่สายตาของมัน มันมองมาที่คุณนายพิมพาไม่วางตา คุณนายพิมพายิ้ม แล้วยื่นแก้วไวน์อีกใบให้มัน ดื่มเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ ดำ เจ้าดำรับแก้วมา ทั้งสองนั่งลง จิบไวน์ในความเงียบ แต่ความเงียบนั้น มันไม่ได้น่าอึดอัด มันกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด ที่มองไม่เห็น และเมื่อไวน์ในแก้วหมด คุณนายพิมพาก็เอามือของตัวเอง มาวางทับมือของเจ้าดำ ดำ ฉันหนาวจัง เจ้าดำไม่พูดอะไร แต่เอื้อมมืออีกข้างมาโอบไหล่คุณนายพิมพา คุณนายพิมพาซบลงบนหน้าอกของเขา ฉันต้องการความอบอุ่น ดำ เจ้าดำกอดคุณนายพิมพาไว้แน่น ผมอยู่ตรงนี้แล้ว คุณนาย คำพูดของมัน เหมือนน้ำทิพย์ที่ช่วยดับความกระหาย ความปรารถนา ที่มันถูกซ่อนไว้ ในที่สุด มันก็ถูกปลดปล่อยออกมา มันไม่ใช่แค่ร่างกายที่ต้องการ แต่มันคือหัวใจ ที่โหยหา การเติมเต็ม คุณนายพิมพา ได้แบบสมใจอยาก เจ้าดำ ไม่ได้แค่หนุ่ม แต่มันแข็งแรง และมันก็ทำได้ทั้งคืน ไม่หยุด จนคุณนายพิมพา ต้องร้องขอชีวิต พอแล้ว ดำ พอแล้ว ฉัน ไม่ไหวแล้ว แต่เจ้าดำ มันเหมือนเครื่องจักรที่ถูกปลุกขึ้นมา มันไม่หยุด มันยังคงทำให้คุณนายพิมพา ได้รับในสิ่งที่เธอต้องการ มากกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ และในที่สุด เมื่อทุกอย่างสงบลง คุณนายพิมพานอนหมดแรง บนเตียงของเจ้าดำ เธอได้เจอแล้ว สิ่งที่เธอตามหามานาน ความสุขที่แท้จริง ในคืนนั้น เธอหลับไป ด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มของหญิงสาว ที่ได้ถูกเติมเต็มอีกครั้ง คุณนายพิมพาสะดุ้งตื่นตอนตีห้า แสงแดดอ่อนๆ เริ่มส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เธอรีบลุกขึ้นนั่ง ดำ ต้องไปแล้ว เจ้าดำลืมตาขึ้นมา มันดูเสียดาย ทำไมต้องรีบไปครับ คุณนาย คุณท่าน เขาจะกลับมา เจ้าดำลุกขึ้น และมองคุณนายพิมพา ผมจะรอคุณนาย ที่นี่นะครับ คุณนายพิมพายิ้ม แล้วลูบที่แก้มของมัน ฉันรู้ ดำ แต่ตอนนี้ต้องไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ เธอรีบลุกขึ้น แล้วเดินจากกระท่อมของเจ้าดำไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้ม และความลับที่อยู่ในห้องนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น คุณนายพิมพาตื่นขึ้นมา พร้อมกับความสดชื่น ใบหน้าของเธอ ดูเปล่งปลั่ง ผิวของเธอ ดูอิ่มเอิบ เธอเดินลงมาที่โต๊ะอาหาร คุณผู้กำกับธนินนั่งรออยู่แล้ว เขามองหน้าคุณนายพิมพา พิมพา วันนี้ดูสดชื่นจังเลยนะ ค่ะ คุณพี่ ก็พักผ่อนเต็มที่นะคะ คุณผู้กำกับยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่ได้ยิ้มมานานแล้ว เขารู้สึกได้ถึง ความสุขที่คุณนายพิมพาแผ่ออกมา ดีจังเลย พิมพา พี่อยากเห็นพิมพา มีความสุขแบบนี้ทุกวัน ค่ะ คุณพี่ พิมพาก็หวังว่าจะได้ มีความสุขแบบนี้ทุกวันค่ะ คุณนายพิมพายิ้ม ในใจ เธอรู้สึกชนะ เธอหันไปมองหน้าต่าง มองไปที่สวน เจ้าดำกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ คุณนายพิมพาและเจ้าดำสบตากัน เจ้าดำยิ้ม คุณนายพิมพายิ้มตอบ เป็นรอยยิ้ม ที่เต็มไปด้วยความลับ ความลับที่ไม่มีใครรู้ ว่าความสุขของคุณนายพิมพา มันมาจากการเติมเต็มที่ถูกซ่อนไว้ในกระท่อมเล็กๆ ของลูกชายคนสวน และเมื่อคุณผู้กำกับหันมา รอยยิ้มของคุณนายพิมพา ก็ยังคงอยู่ เป็นรอยยิ้มที่ยากจะคาดเดา ว่าภายใต้ รอยยิ้มนั้น มีความลับอะไร ซ่อนอยู่ และใคร คือผู้กำกับตัวจริง ในชีวิตของเธอกันแน่ ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของ คุณนายพิมพากับเจ้าดำลูกคนสวนนะคะ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินรักคุณผู้ฟัง